สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Soraya Aussie Station นะคะ วันนี้เรามาดูการขยายพันธุ์ชวนชมนะคะ อันนี้ขยายพันธุ์ชวนชมด้วยเมล็ดนะคะ เมื่อเราได้เมล็ดแก่ เราก็เอามาใส่ถาด โรยด้วยดินกลบทับอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะเกิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Desert Rose กุหลาบทะเลทราย แต่บ้านเราเรียกว่าชวนชม มันจะมีดอกสีชมพูดอกสีขาวนะคะ ถ้าต้นใหญ่ทำได้หลายๆปี เป็นต้นละหลายล้านนะคะ Desert Rose เนี่ยค่ะ คือเราขยายพันธุ์จากเมล็ดกำลังงอกงาม อันนี้คือใส่ถาดเหลี่ยม เพาะเมล็ดพันธุ์ นี้ก็ประมาณ 3 เดือนนะคะ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ เราก็เอาลงใส่กระถางได้นี่ค่ะดูใกล้ๆนี่คือ hothouse นะคะ hothouse ควบคุมอุณหภูมิเพราะว่าที่นี่อากาศเขาจะหนาวนะคะทำง่ายๆ เราโรยแล้วก็เอาดินกลบเขางอกขึ้นมาแล้วก็เอาใส่กระถางแค่นั้นนะคะ ไปดูอันที่ใส่กระถางไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า อันนี้คือใส่กระถางนะคะเพาะเมล็ดเหมือนกัน ใส่อย่างละเมล็ด ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือใส่กระถาง เตรียมขายชวนชม มีสีขาวสีชมพูใส่กระถางเพื่อที่จะได้ขยายให้ใหญ่ขึ้น นี่คือฮอตเฮาส์นะคะ ใส่ไว้เลยทั้งหลายแหล่มะละกอองุ่นหม้อข้าวหม้อแกงลิงอะโวคาโดใบเตย นี่ค่ะใบเตยก็มี เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ บายบาย